สวัสดีครับขออนุญาตถามข้อมูลนะครับมอเตอร์ไซค์ผ่านได้แล้วบ่ครับบ้านแก้งเฮานี่
ยังบ่ทันได้ดอกครับ
บ่แล้วรถยนต์เลยครับ
รถยนต์ได้อยู่เป็นรถ
รถรถยนต์รถกระบะได้เบิดทุกชนิดแล้วแม่นบ่ครับ
เจ้ารถตามแห้งมันก็ไปบ่ได้ดอก
อ๋อคือหมายความว่ารถยนต์คันสูงๆนี่ก็ไปได้อยู่แต่ว่ากระบะนี่ได้แน่นอนเนาะมอเตอร์ไซค์บ่ทันได้บ่ครับ
บ่ทันได้ครับบ่ทันได้
อ๋อแล้วแล้วมื้อวานนี่ที่ว่ารถตกนั่นกู้ได้หรือยังครับเอาขึ้นแล้วบ่ครับ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
ผมเห็นเบิ่งภาพที่เขาเจ้าแชร์มาน่ะนะเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ ตลาด
เดี๋ยวด้วยครับข้อมูลหมู่บ้านนี่รถคันนั้นเป็นหยังคือตกครับมันเป็นหยัง
ฮะ
เพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือตกทางหมู่บ้านคันรถรถหกล้อน่ะ
หักรถหยังดอกหักหลุมหรือจังไดหรือหยังนี่ล่ะ
มัน ฮะ
น้ำว่าซั่น
รถน่ะ
นี่น้ำมันก็เลยมืนลงไปเลยบ่อย่างเนาะ
น้ำ เออ
ตาลายบานนี้กันบ่เห็นทางลงไปเลยจังซี่บ่ครับ
ครับเป็นพวกนั้นนะ
อ๋อแต่ว่ากู้ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ลอย
ครับครับโอเคครับขอบคุณครับ
บ่ล้นหรอกครับข้าวหนึงเพราะว่ารถพ่อพ่อเพิ่นมา
อืมครับครับขอบคุณครับ
ครับ
กลางกลางคืนนี่เป็นยังไงก่อนครับ
เปิดหกโมงเช้านี่ฮอดหกโมงแลงนี่ว่าบ่อยากให้แล่นกลางคืนเพราะว่ามันอันตราย
หกหก อ๋อหกโมงเช้าหกโมงแลงบ่อย่างแรงกลางคืนแต่ว่าเฮาห้ามเพิ่นได้บ่เฮากันไว้จังซี่นี่
ก็ส่วนมากนี่บ่อยากบ่อยากฟังปานใด
เขาบ่ฟังบ่
บ่อยากฟัง
ห้ามก็ไปกันอยู่
ก็ไปแต่เราก็บอกอยู่ว่า
มันอันตราย
มันอันตรายเพราะว่ามันบ่เห็น
ครับครับแม่นแม่นแม่นครับ
เออกลางค่ำกลางคืนมามันบ่อยาก
เฮาต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับสำหรับข้อมูลครับครับครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel และเพจอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคุณผู้ชมครับผมพาทุกท่านนะครับมา อัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมถนนเส้นอบต.คูซอดไปยังสะพานบ้านแก้งนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลาก็ หกโมงเช้านะครับวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ ข่าวให้ทุกท่านได้รับทราบกันเช้าๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้แอดมินอยู่ที่ ถนนเส้นอบต.คูซอดแล้วก็สะพานบ้านแก้งนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้รับฟังข้อมูลเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาขี่เลาะๆไปดูใกล้ๆบริเวณนี้นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่ารถกระบะ ผ่านได้นะครับหกล้อผ่านได้นะครับรถสิบล้อยังไม่อนุญาตให้ผ่านแล้วก็รถเก๋ง รถเก๋งรถตู้มอเตอร์ไซค์นะครับเก๋งตู้แล้วก็จักรยานยนต์นะครับ เจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้ผ่านนะครับเนื่องจากว่ายังคงอันตรายนะครับน้ำก็ยังคงไหลแรงนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง ก็รู้สึกว่ายังไหลแรงอยู่เลยนะครับเช้าวันนี้ครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา หกโมงเช้าครับวันนี้ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับในเส้นทางอบต.คูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษไปยังสะพานบ้านแก้งอำเภอยางชุมน้อยนะครับสรุปนะครับ สรุปสถานการณ์นะครับถนนเส้นนี้นะครับ รถที่สามารถผ่านได้คือรถกระบะแล้วก็รถหกล้อนะครับ ในส่วนของรถยนต์นะครับถ้าโหลดเตี้ยโหลดต่ำเจ้าหน้าที่บอกว่าอันตรายนะครับเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผ่านนะครับรถเก๋งต่ำๆนะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าอันตรายแล้วก็เสี่ยงที่เครื่องจะดับนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเป็น รถหกล้อเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆนะครับรถสิบล้อก็เจ้าหน้าที่บอกว่าเสี่ยงที่จะทำให้ถนนยุบนะครับส่วนรถจักรยานยนต์ก็ยังถือว่าอันตรายนะครับเพราะว่าน้ำท่วมสูงนะครับ และนั่นก็คือข่าวสารอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมถนนเส้นอบต.คูซอดไปยังสะพานบ้านแก้งนะครับคุณผู้ชมครับ สรุปนะครับคุณผู้ชมครับจักรยานยนต์ รถยนต์นะครับยังไม่สามารถผ่านได้นะครับหรือถ้ารถยนต์สูงๆก็อาจจะได้แต่อันตรายนะครับจักรยานยนต์นี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับรถหกล้อไปได้สบายครับรถสิบล้อเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่อนุญาตให้ไปนะครับเริ่ม ให้เดินรถนะครับช่วงหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้า มืดๆนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะไม่อนุญาตให้ไปนะครับเนื่องจากว่าอันตรายนะครับนี่ครับรถยนต์ก็เอ่อรถรถกระบะนะครับก็ไปแล้วนะครับ ก็สามารถ เดินได้ปกติแล้วนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวสารนะครับจากเพจอำเภอราศีสไลและ YouTube Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ